ผมว่าจะมาสร้างชีวิตอยู่ที่นี่เลยอยู่กับคุณน่ะได้เปล่า
อุ๊ยพี่ตัดสินใจดีแล้วเหรอคะ
เอาไอ้ระนาดหายเลย ระนาดอยู่เปล่า
อยู่ตะป๊อกนางบัง
อ๋อ กูรู้ว่าลุงป๊อกตีระนาดเปล่าวะ เดี๋ยวจะสร้างครอบครัวเขาอยากจะชวนเขาแต่งงานหน่อยได้เปล่า
อุ๊ยชวนแต่งงานเลยเหรอคะ
ใช่ ทำไมน้องไม่แต่งงาน
ไปหนักกระบาลพ่อมึงอะไร
เอ้ย เอ้ยใจ
อาจจะถีบแผลฉีกหมดใจ
ที่เบาๆผายมดลูกยังไม่เข้าที่เลย
เขาไปทำอะไรมามีพี่ใจเย็นสิคะ
ทำไมอ่ะด่าพ่อกูทำไมอ่ะ
ก็ร้องเพลงเฉยๆอ่ะ
ทำดีๆดิเพื่อน
ใจเย็นดิเพื่อน
เขามาเยี่ยมเราแล้วเพื่อนไปใช้เท้ากับเขาได้ยังไง
เออ
ใจเย็นค่อยๆ
ดีๆ
ใจเย็น เขาเป็นผู้หญิงเอ้ยมีกรรไกร